Call of Duty นี่มันปืนบ้าเลยวะเนี่ย มีไฟออกมาด้วย อาการหนักแล้วนะ โอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ มาแล้วจ้า นี่ไงโอ้ พื้นสวยเนี่ย ผมไปเห็นรูปนี้ในอินเทอร์เน็ตมาครับ ผมเลยคิดว่า เฮ้ย Call of Duty มีปืนนี้ด้วยเหรอวะ ผมเลยลองเข้ามาส่องในร้านค้า ไหลๆหาดูมันก็ไม่มีนะ แต่เดี๋ยวก่อน หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีร้านค้าลับซ่อนอยู่ในปืนแต่ละกระบอกด้วย และสุดท้ายผมก็ได้มาเจอในปืนกระบอกนี้ครับ WSP Swarm จิ้มไปที่ร้านค้า นี่ไงไซเรนเสียงหวาน โอ้โหดูชื่อปืนซะก่อน มันอยู่ใน bundle นี้ โอ้โห ไม่โชว์ในร้านค้าซะด้วย เอามาแอบไว้ทำไมเนี่ย โอ้โห มันหลุดโลกตั้งแต่ตัวละครเลยเนี่ยสายยางอะไรเต็มไปหมดเลย มีกระบอกอื่นพ่วงมาด้วย จังหวะมหันตภัยนะ MCW Light Machine Gun Holger 26 ครับ คลั่งขนานแท้ <laughs> ได้เหรียญตาร้อนตับแตกแล้วก็นามบัตรจังหวะดีเจนี่เอาเข้าไป สติกเกอร์ติดปืนครับ เอาจัดเลย 2,800 CP 800 กว่าบาทจัดไป นี่ซื้อแล้ว โอ้โห มาดูปืนกันก่อนเลยครับ อันนี้ธรรมดา อันนี้ตัวแต่งฮะจัดเต็มส่วน MCW เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห scope อะไรเนี่ย ดูล้ำยุคล้ำสมัยสุดๆพระเจ้า นี่แหละปืนแห่งความไซเบอร์ นี่ถ้ามีไฟ LED วิ่ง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 เรืองแสงนี่แจ่มมากอ้อวิสัยทัศน์แย่นะครับค่อนข้างแคบแล้วเลนส์มันไม่ใสอะดูดิเลนส์มันขุ่นๆมัวๆขอบดำอีกต่างหาก โอ้ โอ้เอฟเฟกต์กระสุน โอ้โห จะมองศัตรูเห็นไหมเนี่ยถามก่อน โอ้โห เอาเข้าไป อีกกระบอกหนึ่ง MCW ครับ ดูซะก่อนนี่ แต่งธีมเดียวกันเป๊ะๆฮะ เดี๋ยวมาดูกระบอกไหนจะแจ่มกว่ากัน <laughs> อันนี้นิ่งมาก เรียกได้ว่าไม่มีแรงดีด โอ้แต่ damage ค่อนข้างเบาครับศัตรูระยะไกลนี่ใช้เวลาพอสมควรในการสังหาร เดี๋ยวเอากระบอกนี้ไปเล่นกับ SMG ดีกว่า โอ้ ว้าว เฮ้ยยิงดีกว่า MCW ครับ และกระบอกที่เราตามหา นี่ฮะไซเรนเสียงหวาน โอ้โหเฮ้ยนี่ไง ready เอาเตรียมพร้อมทุกคน go ไอ้จะไอ้โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีภาพ VR ขึ้นมาให้รับชมด้วย แล้วเพลงมาจากไหนวะเนี่ยปืนติดลำโพงหรือเปล่า ไอ้จะไอ้จะเอาไอ้กิ่ง โอ้นี่น่ารักไหมคะ ก่อนยิงหุ่นขอลองยิงเนี่ย โอ้โห บอกเลยแสบตา ว้าวโอ้โหแต่งมาโคตรดีบอกเลยระยะประชิดนี่ไม่มีใครเอาลงครับ โอ้โห magazine ข้างละ50รวมกันเป็น100ครับ แต่รู้สึกว่าปืนนี้จะอัปเกรด magazine ได้ถึง100นัดเลยครับข้างละ100รวมกันเป็น200ครับคุณผู้ชม โอ้ my god โอเคครับ2กระบอกนี้แหละที่ผมจะเอาไปลุยตัว LMG ผมขอปรับแต่งนิดหน่อยเป็นตามนี้นะครับ มาถึงก็โดดจริงกันเลย ไม่ต้องมาวอร์มมืออะไรกันแล้ว เดี๋ยวขอหน่อยทุกคน ขอ test ปืนหน่อยนะจ๊ะน้องๆข้างล่าง โอ้เฮ้ยเดี๋ยวตัวระเบิดเลยเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมีตัวระเบิดแสงวับเสียงปืนแบบอะไรไม่รู้อะ มีวื้อวับวื้อวับอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ครับโอ้โหยังแจ่มวู้ มาบอกเลย พร้อมบวกสุดๆ โอ้โหดูตัวละคร <laughs> จะเด่นไปไหนเนี่ยแม่คุณเหมียวไซเบอร์เป็นไงโอ้เพื่อนเราก็ร้อนแรงสุดๆครับไฟท่วมมาเลยนะ มาแล้วสตาร์ทเครื่อง ข้างบนข้างบนเห็น เรามี sniper พร้อมสอยหัว ไอ้บ้าเอ้ยกระสุนลอยไปไหน <laughs> loadout ตกข้างหลังครับไปเก็บ loadout ก่อน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Your squad mate's back on station.
ไอ้บ้าเอ้ยอยู่บนหัวอีก อยู่ข้างบน อยู่บนหัวครับ โอ้ งานหยาบมาก หยาบถึงหยาบที่สุดเอาเพื่อนล่วง
Inbound. You're the last one standing.
เฮ้ยมันวิ่งเก่งอ่ะ ไอ้บ้าไอ้วิ่งเก่งไป โอ้โห มันวิ่งทุบเลย ไม่ยิงด้วยนะ10 นาทีก่อนโอ้โหแต่งมาโคตรดีบอกเลยระยะประชิดนี่ไม่มีใครเอาลงครับ โอ้โห เสียงปืนตลกมาก ป่องปิ้วป่องปิ้วมาครับตานี้เอาใหม่แล้ว เมื่อกี้ถือว่าซ้อมมือ แหม่เจอมีดจิ้มไปทีนี่สะดุ้งเลย ปึ๊บเรียบร้อยโอเคสบายใจแล้ว เอ้ได้ใช้ปืนแล้วตามเมื่อกี้ได้ใช้แต่ <laughs> ยิงไม่ตายชมปืนกันชัดๆอีกที นี่ อยากรู้ว่าเพื่อนจะเห็นเราถือปืนยังไงเนี่ย เอ้ยแง่ วู้ เฮ้ยเพลงมันไม่เหมือนเดิมด้วยนะ รู้สึกมันเปลี่ยนเพลงด้วยครับแม่ดีเจเราขนมาทั้งอัลบั้ม เฮ้ย ใครไอ้บ้านนั้นใคร แม่มาจากไหนเนี่ย <laughs> มามาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห
Boy, only 5 remain. You were close.
โอ้โหมันใช้ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหปืนอะไร เฮ้ยตั้งตัวไม่ได้สักที <laughs> เมื่อไหร่จะได้ใช้สั้นคู่แบบเทพๆเนี่ย อ้าวไปหนึ่ง
Target is EKIA.
แต่เพื่อนมาอยู่แถวนี้แล้ว โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยติดไฟ อ้า โอ้โหง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ตาต่อมา โอ้โห พี่ไม่เล่นปืนอื่นกันบ้างเหรอไปไหนเจอแต่ซองไฟอย่างเดียวเลยอ่ะดูดูดูปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตายเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยโอ้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยหุ่นถือจักรยาน นี่ใครสั่งใครสอนมาตั้งไว้อย่างนั้นวะเนี่ย เอาดาวว่ะ ยิงกับใครอ่ะ โอ้โหมาบานเลยเอาข้างล่างนี่ก็มีเหรอ ไอ้บ้าเอ้ยไม่มีชุดเกราะ ลืมเก็บชุดเกราะ ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย โอ้ยสไนข้างๆนี่ก็แม่นเหลือเกิน ใต้บ้านกี่ตัววะเนี่ย มาอยู่เต็มใต้บ้านเลยครับ ไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่านะ เอาไปอีกหนึ่ง รอบนี้ไม่ตกใจหุ่นแล้วเว้ย อะไรจ้าอะไรจ้าปืนพี่สวย โอ้วงบีบ โคตรหยาบเลย ต้องลอยแล้วจังหวะนี้ เออ สาโอ้โห เจอกันในวงลูกพี่ เอาบนหลังคานี่เลยไหม น่าจะยอดเยี่ยมนะบนหลังคา มีคนกำลังขึ้นมาด้วยให้ตายเถอะ โอ้ สามตัวไอ้บ้าเอ้ยทำไมเมื่อกี้เห็นตัวเดียววะลูกซองด้วย
Next time.
โอ้โห ลูกซองไฟอีกแล้ว เป็นไรอ่ะ
No, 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 no.
เป็นไร
Out, out, out.
Time's over. Now you deploy to the war zone.
A R.
Yeah
Yeah. <laughs> Yeah.
I love your skin.
I love your skin too.
Ah, you like 21? Can you sing his song for me?
Sing you a song.
So where we go?
21, how you do something for me?
เฮ้ย เอาว่ะ
And it's only sometimes people end him.
Sometime จริงดิ ปกติเห็นมีตลอดอ่ะ ไม่มีปืน ไม่มีคน ทุกทีคนลงอย่างหึม อันนี้ก็ขยันร้อง เฮ้ย เป็นไร เบาหวานขึ้นเหรอ
Hello, you there? Up. Up.
อาร์ตถึดๆด้วย ไปหนึ่งจ้าพี่ เฮ้ย ไปไหน เอาล่วงหมดเลย
Dead, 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 dead.
Nice
Nice!
อาร์ตถึดๆๆๆผมเลยอย่างชอบเลย
I'll be up there soon. Come my guy, come my guy. He say I go switch inside.
เฮ้ยไหลไหล เอาชู เออผมล่วงอ่ะกะจะอยู่ตรงบันไดอ่ะล่วงเสเลยอ่ะ
Oh, should we go for it? Should we go for it? Yeah, that's my boy.
มันพูดเองเออเองไม่หมดเลย เออเก็บก็เก็บไอ้บ้าไม่เก็บจะเอาอะไรยิงโอ้โหคนเต็ม
Bitch in it. Bitch it.
ดาว สวย
The rest of them.
Get to the ground. Oh shit.
โอ้ เดือดปัดเดือดปัด <laughs> เป็นไงหนูบายดีเปล่าอยู่ข้างบนเหรอ เพื่อนเราโดนบนตึกยิงลงมาครับเมื่อกี้
Ready?
เฮ้ย เฮ้ยเอ้าไม่ใช่เพื่อนเหรอบนสะพานเพื่อนเราก็อยู่บนสะพานไม่ใช่เหรอวะอ๋อเพื่อนเราถอยไปบนตึกแล้ว บนสะพานคนละตัวไอ้บ้าเอ้ยเกือบ แห้ง เฮ้ยไปดาวได้ไง เอออะไรวะน่ะ ไหลไปยังไงเนี่ยตัวเนี้ย เขาได้จะลงมาเก็บโหลดเอาแน่เลย On me on me โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมไม่เห็นนะตัวมันมืดอ่ะ โอ้โหโดนลูดนิ่มๆ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน10 วิขอเกิดก่อน โอเค อยากลงไปเก็บปืนมาก โอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น โอ้ยทำไมเป็นเราอีกแล้ววะแล้วเพื่อนหายไปไหนเนี่ยอย่าบอกเพื่อนหนีอีกนะเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อเพื่อนลงมาข้างล่าง โอเค อย่าขึ้นไปอย่าบอกเลยว่าอย่า โอ้โหถือปืนยาวด้วย
Stay alive. Stay alive.
เออรู้แล้วจะตายกับพูดนี่แหละ สเตย์อะไรอะไรล่ะ
When are you gonna die?
I lost my stance, bro.
When are you gonna die?
ไม่ตายไม่ตายไอ้นี่ก็พูดมาก
When are you gonna die?
Mate, mom's gonna die, bro.
Hey, I was radio video.
Shut the f up!
เด็กเกรียนขนาดแท้เลยมั้ย
I'm in the building.
Good, okay, come get it.
Come here.
ปากดีเกินเดี๋ยวเนี่ย
Hello, guys.
นั่นไงมันอ้าแล้วไงมัน
New primary. What a team
นี่ไง
Yeah,
เขามาแล้วมันก็ไม่สู้ไง ล่วงเป็นมะม่วงอยู่ที่พื้นเนี่ยขึ้นมา โอ้โหหยาบแล้วฮะหยาบแล้ว
Imam loadout that.
เฮ้ยหุบปาก โอ้ จะบ้าตายหนวกหู <laughs> โอ้โห ถือข้างเดียวนี่ยิงดีกว่าอีกแล้วเนี่ยผมนึกถึงช็อตเมื่อกี้ที่ผมโดนยิงตายทำไมปืนเขารัวจังอ๋อถ้าเราถือปืน2กระบอกมันจะลดอัตราการยิงลงถือคู่มันจะรัวประมาณนี้ครับ ถือข้างเดียวดูมันจะเป็นยังไง <laughs> โคตรรัวเลยเอ้ยดีอย่างเสียอย่างมาถือคู่มันออกทีละ2ข้างแต่ถ้าถือข้างเดียวมันก็ออกแบบรัวๆเลย เฮ้ยถือข้างเดียวดีกว่าป่ะวะเนี่ย ลองใส่ red dot สักหน่อยดิ เอ๊หรือว่าถือข้างเดียวดีกว่าวะโอ้ไอเราก็ตกหลุมพรางความสวยไง ไอส่วนท้ายที่เป็นสายยางเรืองแสงหายไปเลยครับ ถ้าเราถือข้างเดียวก็จะเป็นปืนล้นๆอย่างนี้เลย แต่ว่ายิงดีกว่าเยอะ เอาฮะลองเปลี่ยนโหมดมาล็อกดาวน์กันบ้าง ตายเกิดตายเกิดยิงกันยับยับอย่างเดียวอะไม่ได้ยิงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วไปเพื่อนเอาเดือดเดือดเลยนะจุด F อ่ะ มา โอ้เยอะไปวะนะเยอะไปเยอะไปเยอะไป นี่ไง นี่ไงมาดิ มาดิ เอาดิ โอ้ยระเบิดอะไรวะนะ นี่ไงโอ้นี่มันต้องนัวแบบระยะประชิดแบบนี้มีที่ให้วิ่งหลบสักหน่อย เออ อะไรอะไร อะไรจ๊ะ เฮ้ยใครเนี่ย ตกใจหมด นี่พื้นอย่างสวยเลย โอ้โหล่วงอย่างง่ายเลยครับ เอามาเยอะๆพี่ชอบโอ้โห เป็นไงเป็นไงพื้นสวยอีกแล้วไงเฮ้ยมีคนข้ามสะพาน โอ้หนีลงน้ำอีกแล้ว มีคนมาข้างหลัง นี่ อ่ะพื้นสวยเนี่ย โอ้โหเว้ย ยังชอบเลยข้างบนบนหลังคา โอ้โหเกือบไปนะเกือบไปนะเองไปบู๊กับเพื่อนดีกว่าครับ เบื่อแล้วระยะไกลเนี่ย นี่ไง ดาว ถอยแล้ว
For new zones.
วู้ โอ้ยโอ้โห โดนกระบองตี มาอีกแล้ว คนเก่งมาอีกแล้ว วู้ เอาละฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Call of Duty Warzone ในวันนี้สรุปไม่ได้อยู่ที่ปืนหรอกอยู่ที่คนเล่นนี่แหละ <laughs> ฝีมือไม่ถึงนะช่วงนี้คนตึงเยอะมากเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า